เจอร้านอาหารเกาหลีที่นึกว่าหลุดมาอยู่อิแทวอนบอกว่าร้านเนี้ยร้านลับแกต้องมาโดนพวกเธอดูดิ
เพื่อน แล้ว
ลับจริงปะล่ะ อยู่ใต้คอนโดลุมพินี
วันนี้เราพามากันที่ร้าน
ฮันบับสะพานควายสั่งอาหารเสร็จก็จะมีเครื่องเคียงมาให้เราถึงหกอย่างแต่ละ
เรา แต่
portion ที่เขาให้มาจานใหญ่มากกินเข้าไปคำแรกนะ
ฉัน
ถึงกับขั้นตาโตเลยสั่งมาเป็นฮงแดเซตจะได้อาหารมาสี่อย่าง
เรา จานใหญ่
จานโตขนาดเนี้ย มาแค่สองสามคนก็คือคุ้มแล้วผัดกิมจิ
ข้าว
ขอบชีสมันปูจานเนี่ย ฉันให้ไปเลยร้อยเต็มสิบมันแบบอร่อยเกินเรื่องเกินราวไปมากเคียงก็สามารถเติมได้แบบไม่อั้น
เครื่อง ช่วง
เย็นๆหลังเลิกงานมาจอยๆกับเพื่อนแบบเนี้ย มันฟินมากๆเลยเธอกระซิบบอกร้านเนี้ยเขาเปิดเพลงได้ใจเรามากๆ
แอบ สาย
แดนนะ บอกได้เลยต้องถูกใจสิ่งนี้ทอดซอสครีมหัวหอมจานเนี้ยอร่อยจนอธิบายรสชาติไม่ถูกไหนให้มากกว่านี้อีกไหมรามยอนหม้อไฟเสิร์ฟมาเป็นแบบหม้อไฟจริงๆแบบเนี้ยมันได้อรรถรสมากๆเธอ
ไก่ มัน มีที่ไหน กิน